แค่ความกระเหี้ยนกระหือก็บ่งบอกได้ว่าธุรกิจของคุณจะไปในทิศทางไหน การทำธุรกิจคือการอยู่ในวงจรของการแข่งขัน ดังนั้นถ้าองค์กรไม่มีความกระเหี้ยนกระหือมากพอ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะโดนองค์กรที่เขามีความเข้มข้นมากกว่า เอาชนะแล้วก็ตีเราแตกทำให้เราเนี่ยหลุดจากวงโคจรการแข่งขันออกไปได้ ดังนั้นแค่ความกระเหี้ยนกระหือก็สามารถบ่งบอกได้แล้วว่าพนักงานของเราจะสามารถผลักดันองค์กรไปได้แค่ไหน ถ้าพนักงานองค์กรของเรามีความเข้มข้นน้อย เขาก็จะทำงานแบบชิลๆทำงานไปวันๆ แค่รับผลตอบแทน ไม่ได้คิดจะพัฒนาอะไรให้มากขึ้น แต่ถ้าวันนี้พนักงานของเรานั้นมีความเข้มข้นมาก ก็จะทำให้เขาเนี่ยพยายามที่จะมองหาโอกาสในการชนะการแข่งขัน มีการที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อันนี้ผมว่าตัวอย่างหนึ่งที่ดีมากๆ คือของโค้ชเชที่เป็นโค้ชของน้องเทนนิสที่เป็นเจ้าของเหรียญโอลิมปิกคนล่าสุดของเรา โค้ชเชตอนที่เขาเข้ามาเขาก็จะเจอว่านักกีฬาไทยเนี่ยมีข้อที่น่ากังวลมาก เนื่องจากว่าความเข้มข้นก็น้อย ความมีระเบียบวินัยก็ต่ำ เวลาที่แต่งตัวหรือเก็บอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทำแล้วรกระเกะระกะเต็มไปหมด แถมเวลาที่แพ้คนอื่น ก็สามารถที่จะยิ้มหน้าชื่นตาบาน ดีไม่ดีบางคนเนี่ยก็ไปขอลายเซ็นคนชนะซะอย่างนั้น ขณะที่นักกีฬาในชาติอื่นที่เขาเคยเจอมาเนี่ยเวลาที่แพ้แต่ละทีเนี่ยเขาร้องไห้เขาโมโหเขารู้สึกเหมือนโลกมันจะแตก ความเข้มข้นมันเลยต่างกัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราปรับความเข้มข้นแล้วทำให้เกิดระเบียบวินัยกลับมา ก็จะสามารถกลับมาเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันได้ เหมือนที่โค้ชเชเองก็เข้ามาปรับให้นักกีฬาของเขาเนี่ยเกิดความเข้มข้น เกิดความสม่ำเสมอ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเป็นแชมป์โลกได้อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นมองในธุรกิจของเราครับว่าแล้ววันนี้คนของเราเนี่ยมีความเข้มข้นเบอร์ไหน มีความกระเหี้ยนกระหือรือเบอร์ไหนที่จะพยายามทำงานของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าวันนี้ความเข้มข้นน้อย องค์กรก็จะเติบโตด้วยช้า อาจจะไม่มีโอกาสได้เติบโตเลย แต่ถ้าวันนี้ความเข้มข้นมาก ก็จะทำให้องค์กรสามารถหาอาวุธใหม่ๆได้อยู่ตลอดเวลาในการพัฒนาเอาไปต่อสู้ในการแข่งขัน ผู้บริหารทุกคนต้องกลับไปดูแล้วครับว่าความกระเหี้ยนกระหือรือ และความเข้มข้นในองค์กรของคุณอยู่ในระดับไหน ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ